สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ วันนี้พามาดู กระบะ4ล้อบรรทุกครับตระกูล Hino ซีรีส์300นะครับ เครื่อง136แรงม้าครับ ตู้ทึบนะครับยาว3เมตรครับตู้ทึบยาว3เมตรแอร์พาวเวอร์ชุดแต่งนะครับอะตอมจากโรงงาน Hino ครับ แต่นี้รถปี60นะครับ ทะเบียนถึง29มีนา68ครับ ทุกอย่างเดิมหมดนะพี่น้องนะครับใครเอาไปใช้งานก็ นี่ครับ กระบะสวยๆนะครับ ยางขอบ15นะครับ XCD 2นะครับยาง XCD 2ปี2023นะครับ ยาง ใหม่ๆเนี่ย XCD 2ปี2023นะครับ กระทะก็จะเป็นบรรทุกแล้วนะฮะ นี่ครับ ของวาลีครับกระทะของวาลีนะครับ หนาๆนี่น้องนะนี่เห็นไหม อย่างหนาเลยครับเนี่ย แจ่มๆเลยครับ ทุกอย่างลงตัวหมดครับสวยครับ รถนี้เป็นรถห้างแท้นะครับรถเดิม นะครับดูชุดแหนบครับช่วงล่าง ท่านใดหาไปใช้งานอยู่ก็ติดต่อสอบถามได้ครับ ยางหลัง เท่ากันกับยางหน้าครับปี2023เหมือนกันไม่รถพร้อมใช้จริงๆครับ นะฮะ กระบะตู้ทึบทะเบียนกทมนะครับ มียางอะไหล่ให้ด้วยครับเส้นนะครับ ยางอะไหล่ให้เส้นหนึ่งครับ ประตูเปิดได้ประมาณ ด้านหลังด้านเดียวนะฮะ เอาไว้ขนของหรือ ให้บรรทุกนะครับ สำหรับงานโลจิสติกนะครับ ช่วงล่างเดิมครับ แบตเตอรี่ก็18เดือน5 67ครับ เริ่มใช้นะครับ ใช้มามันยังไม่ถึงปีนะแบตเตอรี่ มันลงตัวหมดเลยฮะ เดิมหมดนะครับเป็น EURO 3แล้วนะครับ ยางหน้ายางหลังนี่ปีเท่ากันครับปี2023นะครับ ของมิชลินนะครับ XCD 2นะครับ ภาพรวม ผมว่า น่าใช้นะครับ ถือว่ารถน่าใช้นะครับ โอเคครับ ก็ ไม่ต้องรีวิวมากครับรถใหม่ รถใหม่ รถใหม่ๆดูช่วงล่างด้านหน้าครับ อ๋อมานี่ครับ ตอมยังอยู่ครบนะครับ ยังสวย นะครับ68ครับ โอเคสรุปนะครับพี่น้องสรุป Hino นะครับ Hino ซีรีส์300นะครับ ก็ รถปี 60 ครับ เครื่อง 136 แรงม้ายาว 3 เมตรนะครับ ตู้ทึบนะครับเปิดได้เฉพาะด้านหลังนะครับ ตู้ยาว 3 เมตรแอร์ power พร้อมนะครับ ก็ทะเบียนขาดก็ทะเบียนถึง 29 มีนา 68 ครับถึงปีหน้าด้วยนะครับเฮ้ย ปีนี้หรือเปล่าอ่ะปีนี้ครับทะเบียนขาด 25 มีนา 68 นะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ลาไปก่อนครับผม ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ